สมาธิยามิ วัตตังสมาธิยามิ ทุติยัมปิ ทุติยัมปิ ปริวาสังสมาธิยามิ ปริวาสังสมาธิยามิ วัตตังสมาธิยามิ วัตตังสมาธิยามิ ตติยัมปิ ตติยัมปิ ปริวาสังสมาธิยามิ ปริวาสังสมาธิยามิ วัตตังสมาธิยามิ วัตตังสมาธิยามิ
นั่งภาวนา จะเปิดเครื่องให้เจ้าน้อยเจ้าหน่อยกันเนี่ย วันนี้ ศึกษาพระวินัย ทำความเข้าใจ เรื่องพระวินัยโดยเฉพาะ เนื่องจากครูบาอาจารย์ ทุกรูป ได้บวชมาในพระธรรมวินัย อาศัยพระวินัยอาศัยธรรมะ จึงได้เป็นพระ ถูกต้องตามพระธรรมวินัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านศึกษา เข้าใจแล้ว ก็เป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นอาจารย์สวด เมื่อทำถูกต้องตามพระวินัย ที่สมเด็จพ่อตรัสในปัจจันตชนบทห้ารูปขึ้นไปที่เป็นปกตตะ ก็สามารถบวชได้ ให้การบรรพชาอุปสมบทได้ <coughs> ส่วนในมัธยมประเทศ สมเด็จพ่อตรัสไว้สิบรูปขึ้นไปจึงใช้ได้ สถานที่ใดประเทศใดหาพระง่ายนั่นคือมัธยมประเทศ สถานที่ใดหาพระยาก อันนั้นคือปัจจันตชนบทในภาษาวินัยเป็นเช่นนั้น เมื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศึกษามา เข้าใจในเรื่องของพระธรรมวินัยดีแล้ว จึงเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นครูบาอาจารย์ให้การบรรพชาอุปสมบท เราท่านทั้งหลายจึงได้เป็นพระ <coughs> นี่คือความสำคัญ ของพระธรรมวินัย ที่มีเมื่อบวชเป็นพระภิกษุ ตามพระธรรมวินัย ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราก็มีศักดิ์และสิทธิ์ ตามพระธรรมวินัยนั้น ทีนี้เมื่อเราบวชเข้ามาแล้วตลอดทั้งภิกษุทั่วโลก <coughs> ผู้ใดใครก็ตาม ความจริงถ้าจะพูดให้มันชัดก็ทุกคนมีกิเลส จึงมาเกิดในโลกมนุษย์ได้ ต้องมีกิเลส ถ้าไม่มีกาม มกิเลส ก็ไม่สามารถมาสู่โลกมนุษย์นี้ได้ เพราะอะไร เพราะมนุษย์ภูมินี้เป็นกามโลกกามภพ ที่อยู่ของบุคคลผู้มีกาม เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใดใครก็ตาม ยังมีกิเลสตัวนี้อยู่ จึงมีโอกาสมาเกิดโลกมนุษย์ เมื่อมาสู่โลกมนุษย์ทีนี้ กรรมก็จัดสรร <coughs> กรรมก็จัดสรร แต่ละท่านแต่ละคนนั้น ไม่ว่าชาติใดภาษาใด ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งมีสิทธิ์ ในชีวิตของตนเอง ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งมีสิทธิ์ในชีวิตของบุคคลอื่น ไม่มี แต่โลกมนุษย์เป็นโลกสมมุติ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขความผาสุก จึงได้มีข้อปฏิบัติระเบียบ เป็นกฎหมายเป็นข้อบังคับเป็นระเบียบ <coughs> ออกมา แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน เมื่อมีข้อระเบียบ มีกฎหมาย คนต้องปฏิบัติตามกฎหมายนั้น ถ้าไม่ปฏิบัติก็ถือว่าทำผิดกฎหมายมีโทษ โทสานุโทษ โทษน้อยโทษใหญ่ บางทีก็ถูกประหารชีวิต บางคนก็ถูกจำคุกตลอดชีวิต บางคนก็ตัดสิทธิ์อันนั้นบ้างอันนี้บ้าง จำคุกมากบ้างน้อยบ้างหรือลงโทษทั้งปรับทั้งจับอะไรต่างๆ ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนกฎระเบียบกฎหมายบ้านเมืองนั้นๆต้องมีโทษดังที่กล่าวมาโดยย่อข้อนี้ฉันใด เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อุบัติขึ้นในโลก พระองค์บำเพ็ญบารมีมาสมบูรณ์บริบูรณ์ยี่สิบอสงไขยกำไรกแสนมหากัปแล้ว ในที่สุดก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นศาสดาเอกของโลกเรียกว่าพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแล้ว ก็มาชำเลืองดูสัตว์โลก มันคล้ายๆกับไก่คล้ายๆกับมดคล้ายๆกับอะไรนี่แหละ น่าสงสารเพราะอะไร เพราะชีวิตแต่ละชีวิตนั้น ชีวิตแต่ละชีวิตนั้นมันเป็นชีวิตที่น่าสงสาร เพราะอะไร เพราะ ภัย มันมีมาก ภัยคือสิ่งที่น่ากลัว มนุษย์เรากลัวมากก็ภัยคือความแก่ อันนี้กลัวมาก ภัยคือความเจ็บปวดภัยคือความป่วยไข้ อันนี้น่ากลัวมาก ภัยคือความตาย เรียกว่ามรณะภัย อันนี้คือภัยในวัฏฏะสงสาร คนที่จะมาเกิดหรือเวียนว่ายตายเกิดได้นั้น ทุกคนสร้างกรรมมา กรรมก็เลยจัดสรรให้ไปที่ต่างๆไม่มีสิทธิ์อยากจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งไม่ได้ เกิดที่ใดก็ต้องตายที่นั่น เกิดพรหมโลกก็ต้องตายที่พรหมโลกเกิดสวรรค์ก็ต้องตายที่สวรรค์ มาเกิดโลกมนุษย์ก็ตายที่โลกมนุษย์ แต่มนุษย์โลกนั้นไม่เหมือนเทพ ไม่เหมือนเทวดา เทวดานะพระพรหมอรูปพรหมถือว่าชั้นสูงสุดรูปพรหมก็ถือว่าชั้นสูงสุด ในอุปริมะสงสารการท่องเที่ยว ไปสถานที่สูงสุดของวัฏสงสาร ส่วนเทวดานั้นอยู่ขั้นกลาง อายุก็น้อยกว่าพระพรหม ความสุขก็น้อยกว่าพระพรหม เพราะพรหมโลกนั้นไม่มีกาม ไม่มีกาม อำนาจของสมาธิ อำนาจของฌาน ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน และฌานที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด เรียกว่าอรูปฌาน เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปสู่พรหมโลก ผู้ที่จิตจะเข้าถึงฌานธรรมได้ ต้องข้ามโคตรกาม ดับโคตรกามลงก่อน แม้ไม่หมดก็ข่มได้ เมื่อข่มโคตรกามลง ดับโคตรกามลง จิตเข้าสู่ฌานธรรม จุติในฌานนั้น ไปเกิดในพรหมโลก ส่วนเทวดานั้นสร้างบุญสร้างกุศลจิตใจผ่องใสก็ไปเกิดได้ ให้ทานก็ไปเกิดเป็นเทวดาได้ รักษาศีลก็ไปเกิดเป็นเทวดาได้ บำรุงบิดามารดา ก็ไปเกิดเป็นเทวดาได้ เทวดานั้นมีกาม อย่างสมบูรณ์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ของเทวดานั้นชื่อว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ เรียกว่าเบญจพิทกามคุณ แต่เมื่อวาระสุดท้ายก็ต้องตาย แต่ก่อนตายต้อง เบื่อหน่ายต่อสวรรค์ เพราะอะไร เพราะในเมื่อหมดอายุหรือวีซ่าหมดอายุ เทวดาก็ต้อง ก็ต้อง จำใจจากสวรรค์ เหงื่อไหลออกมาทางรักแร้ ผิวพรรณทราม ผิวพรรณเศร้าหมอง เครื่องทรงเศร้าหมอง ที่อยู่ที่อาศัยแข็งกระด้าง เมื่อมันไม่มีความสุขก็เบื่อหน่ายต่อสวรรค์ในที่สุดก็จุติคือตาย ตายแล้วก็ไปตามกรรมอีก น่าสงสารไหม มนุษย์เรายิ่งน่าสงสารทีนี้ พอเกิดมาแล้ว ทุกอย่าง ลำบากทุกคน ตั้งแต่กินตั้งแต่ถ่าย ที่อยู่ที่อาศัยต้องดูแลทั้งหมดเครื่องนุ่งห่มก็ต้องดูแลทั้งหมด อาหารก็ต้องดูแลทั้งหมด อัตภาพร่างกายมนุษย์เรามันเน่ามันเหม็น มันน่าเกลียด ปฏิกูลน่าเกลียด อันนี้คือร่างกายของมนุษย์ จากนั้นไปก็แก่เจ็บป่วยแล้วก็ตาย สมเด็จพ่อชำเลืองดูแล้ว น่าสงสาร ทุกชีวิต ไม่มีสติไม่มีปัญญา ที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเองนั้นไปสู่ความพ้นทุกข์ไม่มีเลย มีแต่เป็นไปตามอำนาจของกิเลส บางที กิเลสตัวร้ายกาจ ทั้งโลภะทั้งโทสะ ทั้งราคะทั้งโมหะ <coughs> มันเกิดขึ้นครอบงำจิต ชีวิตของมนุษย์ ก็เลยทำตั้งแต่บาป เวลาโลภะเกิดก็โกบโกยโกงกิน ลักปล้น ข่มเหงรังแก เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ถ้าราคะเกิดก็เล่นชู้สู่สมผัวเขาเมียเขาลูกเขานอกใจผัวนอกใจเมีย ถ้าโทสะเกิดขึ้นก็โมโหโทโสด่ากันทะเลาะวิวาทกันฆ่ากัน ถ้าโมหะเกิดขึ้นก็ ติดสิ่งเสพติดมี เหล้ามีเบียร์มีบุหรี่มี ยาบ้ายาอีเป็นต้น เมื่อผู้ใดใครก็ตามตกอยู่ในอำนาจของกิเลสนี้ ด้วยอำนาจของโลภะ ก็ไปเกิดใน ภพภูมิที่ หาความเจริญไม่ได้ก็คือเปรตอสุรกาย ถ้าด้วยอำนาจของโทสะ จากมนุษย์ไปก็ไปเกิดในภพภูมิที่หาความเจริญไม่ได้คือนรก ถ้าผู้ใดติดติดสิ่งเสพติดด้วยอำนาจของโมหะ <coughs> ตายแล้วก็ไปเกิดในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานหาความเจริญไม่ได้ ก็ใช้กรรมต่อไป อันนี้คือชีวิตของสัตว์โลก ที่เวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้นเมื่อสมเด็จพ่อชำเลืองดูแล้ว อาศัยพระมหากรุณาธิคุณ อาศัยพระมหากรุณาธิคุณ จึงทรงแสดงธรรม ที่ป่าอิสิปตนมิกทายวันแขวงเมืองพาราณสี ดังที่เราท่านทั้งหลายได้ศึกษามา เมื่อแสดงธรรมแล้วผู้มีบุญทีนี้เคยสร้างบุญมา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระอัญญาโกอัญญาโกณฑัญญพราหมณ์ ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ในที่สุด พูดสรุปลงสั้นๆ ก็ได้บวชในพระธรรมวินัย ทั้งห้า พระอัญญาโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิ แล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จากนั้นไปพระองค์ก็เผยแผ่พระศาสนาต่อไป ยัสสะกลบุตรพร้อมบริวารตลอดทั้งโยมพ่อโยมแม่พัญญา ก็ได้เข้าถึงธรรม ผู้มีบุญมากก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงตามลำดับ จากนั้นพระองค์ก็เผยแผ่ไปทางชฎิลสามพี่น้อง ก็ได้บริวาร ผู้มีบริวารมากก็ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เมื่อพระภิกษุ บางรูปยังไม่ได้บรรลุมรรคผลแล้วก็บวช ไม่ได้บรรลุมรรคผลแล้วก็บวช เมื่อผู้ยังไม่ได้เข้าถึงธรรม ไม่ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานเป็นอย่างไร ราคะมันก็ยังมี โทสะมันก็ยังมีโมหะมันก็ยังมี เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิด ราคะ พระสุทิน เป็นอาทิกรรมิกะภิกขุ พ่อแม่อยากให้สึกแต่ลูกไม่ยอมสึก ก็เลยขอพืชไว้ทำพันธุ์ ก็หมายความว่าอยากจะได้หลานนั่นเอง พระสุทิน ก็เลยตั้งใจเออถ้างั้นก็ไม่เป็นไร ก็เลยเสพกับภรรยาเก่า เรียกว่าปุราณสุติยิกา เทวดา ผู้มีตาทิพย์หูทิพย์ ก็โจทกัน เสี้ยนหนามเกิดขึ้นแล้วในพระศาสนา ความเสนียดจันไรเกิดขึ้นแล้วในพระศาสนา แล้วก็ส่งต่อไปถึง เทวดาชั้นสูงสุด สมเด็จพ่อจึงตรัสเอาไว้ บัญญัติเห็นไหม โลกสมมุติมันต้องบัญญัติเอาไว้ ที่ห้ามภิกษุเสพเมถุนกับมาตุคาม ก็เลยบัญญัติมาตามลำดับบัญญัติมาตามลำดับบัญญัติมาตามลำดับ <coughs> ตามเหตุ เหตุอันไหนที่เป็นเหตุให้กั้นการบรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างปาราชิกสี่ข้อเนี่ย อันนี้ถือว่าประหารชีวิต กฎแดง ประหารชีวิต ไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนหรือผู้ใด ไปทำผิดเข้า เมื่อพระองค์บัญญัติไปแล้วมีความผิดทั้งนั้น เป็น สันเจตนิกาบัติ อันนี้เรียกว่าสันเจตนิกาบัติ เพราะฉะนั้นไม่รู้ก็ต้อง ถ้าใครไปเสพเมถุนเข้าไปลักเข้า แกล้งฆ่ามนุษย์ให้ตาย ในครรภ์นอกครรภ์และโกหกหลอกลวงชาวโลกเลี้ยงชีพด้วยอุตริมนุสธรรม อันนี้ก็ถูก <coughs> ตัดสินประหารชีวิตให้สึก เว้นอาธิกรรมิกะภิกขุเท่านั้น นอกนั้นไม่ได้เลย อันนี้คือเรื่องของพระธรรมวินัย นี่เป็นมาอย่างนี้ ส่วนนอกนั้น สังฆาทิเศษทีนี้ เห็นไหม สังฆาทิเศษ เป็นอย่างไร อันนี้เราท่านทั้งหลายได้ศึกษามา ถ้าผู้ใดไปทำผิดที่พระองค์บัญญัติไว้ แกล้งทำให้น้ำสุจิเคลื่อนบ้าง จับต้องกายผู้หญิงด้วยความรักด้วยความกำหนัดยินดีบ้าง พูดเกี้ยวพาราสีผู้หญิงบ้าง เห็นไหม ตามลำดับถึงสิบสามข้อ อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความเศร้าหมองแห่งศีล และกั้นการบรรลุมรรคผลพระนิพพาน ครุกาบัติ แปลว่าต้องอย่างหนัก แต่พระองค์แยกออกเป็นสองประเด็น หนึ่ง อเตกิจฉาถ้าต้องปาราชิก อันนี้ขาดจากความเป็นพระ ตัดสินให้สึกโดยส่วนเดียว สองครุกาบัติ ต้องอาบัติอย่างหนัก แต่เป็นประเภทสเตกิจฉา แก้ไขได้อยู่ นี่ถ้าว่าเราจะพิจารณา <coughs> ตามลำดับนี้ เราก็จะได้รู้ว่าอืม เหมือนกันกับกฎหมายบ้านเมือง เพราะมนุษยภูมินี้เป็นโลกสมมุติ นี่เพราะฉะนั้นอันไหนที่ควรไม่ควรอย่างไร อาศัยพระมหากรุณาธิคุณป้องกัน ผู้บวชเข้ามาแล้วไม่ให้ ติดขัดการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ความหมายสั้นๆนอกจากนั้นก็โทสานุโทษโทษน้อยโทษใหญ่พระองค์ก็บัญญัติไว้ บางอย่างไม่ได้กั้นการบรรลุมรรคผลพระนิพพาน แต่ว่า เป็นโลกวัชชะ มันเหมือนชาวโลก พูดเหมือนชาวโลกทำเหมือนชาวโลก อันนี้เรียกว่าโลกวัชชะ ถ้าชาวโลกติเตียนพระศาสนาก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีใครศรัทธาเลื่อมใส พระองค์ก็บัญญัติไว้ ให้เกิดความ สงบเรียกว่าสมณะสารูป ควรแก่สมณะ ไม่ใช่ว่าจะพูดอะไรก็พูด แบบญาติแบบโยมพูดไม่ได้นะ ติรฉานกถา พูด แล้วไม่เกิดประโยชน์ความหมายติรฉานแปลว่าขวาง ขวางการบรรลุมรรคผลนิพพาน อันนี้พระองค์ก็บัญญัติไว้ทั้งหมด บางอย่างก็ทางธรรมติเตียนไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง เช่นเสพเมถุนเนี่ย เป็นต้น ธรรมดาบ้านเมืองถ้าหากว่า ทำตามประเพณีถูกต้องแล้วก็อยู่ด้วยกันได้แต่พระเราไม่ได้ เป็นต้น อันนี้ทางธรรมติเตียน แล้วก็ทางโลกติเตียนเพราะมันเหมือนชาวโลก เป็นต้น เมื่อพระองค์บัญญัติไว้ อาบัติหนักอาบัติขั้นกลางอาบัติเบา อย่างทุลใจเนี่ยก็อาบัติอย่างหยาบครับ จากนั้นไปเป็นละหุกาบัติ สามารถแสดงอาบัติได้ อย่างที่เราท่านทั้งหลายแสดงอาบัติอยู่ ก็ บาปที่ผิดมานั้นก็ หมดไป แต่ให้ระวัง อย่าทำอีกอย่าทำผิดอีก ต้องแล้วอย่าต้องอีกอย่าต้องบ่อยอะไรต่างๆถ้าเผลอพับก็ต้องอาบัติอีกก็จะต้องแสดงอาบัติอีกอย่างนี้เป็นต้น ต้องทำกันอยู่อย่างนี้ นี่เพราะฉะนั้นเรื่องของพระวินัย จึงเสมือนเป็นกฎหมาย ครับกฎหมาย ถ้าใครทำทำก็เรียกว่ามีคดีความ เห็นไหม มีคดีความ เมื่อมีคดีความ พูดง่ายๆถ้าเป็นของชาวโลก เป็นของชาวโลก จะไปสมัครอะไรก็ไม่ได้มีคดีติดตัว เห็นไหม มีคดีติดตัว จะไปอะไรจะไปสมัครงานที่ใดพอเขา รู้ว่ามีคดีติดเขาก็ไม่รับ จะเป็นราชการก็ยิ่งไม่ได้เลย ห้างร้านบริษัทเขาก็ไม่เอา แม้แต่คุมประพฤติเขาก็ไม่รับ จะเป็นอะไรก็ไม่ได้ ข้อนี้ฉันใด พระสงฆ์เราบวชเข้ามาสู่พระธรรมวินัย ถ้าสมมติว่าต้องอาบัติก็มีคดีตัวคดีติดตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้น โอกาสจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานจึงเป็นอันไม่มี เห็นไหมเป็นอันไม่มี นี่เพราะฉะนั้น เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนได้ศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยมาก็จะได้เข้าใจอันนี้หลวงตาเพื่อเพิ่มเติมเสริมสติเสริมปัญญา ถ้าผู้ใดมีคดีคือต้องอาบัติ การบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นอันไม่มี กั้นถึงขนาดนั้นเลย เหมือนกันกับของชาวโลกย้ำอีก ถ้ามีคดีติดตัว จะไปสมัครงานอะไร หรือจะไปทำงานราชการอะไรต่างๆ สังคมไม่รับเลย สังคมไม่รับเลย สมมติว่าสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน หรือกำนันหรืออะไรต่างๆเพราะเขารู้เรื่องภายหลังเขาจะต้องพิจารณา เห็นไหม เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ที่เราท่านทั้งหลายได้รู้ได้ทราบ เพราะฉะนั้นเรื่องพระธรรมวินัยนั้น เราทุกรูปทุกนามครับ พยายามเอื้อเฟื้อ คำว่าเอื้อเฟื้อก็คือสำรวมกาย สำรวมกาย สำรวมวาจา อันนี้คือเอื้อเฟื้อต่อพระวินัยครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเมื่อสำรวม ศีลก็เกิดขึ้นเพราะการสำรวมนั้น ไม่สำรวม ศีลก็ไม่เกิด จะพูดอะไรก็พูดจะทำอะไรก็ทำ อันนี้ศีลไม่เกิดเลยนี่เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมา เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพระวินัย ก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วค่อยศึกษาในโอกาสต่อไปนิมนต์